9 บาท
ค่ะ
ได้9 บาท เขาก็ทำอย่างนี้ครับโควต้าใครได้2 เล่มก็ให้เป็น5 เล่ม
อ๋อเพิ่มให้
ใครได้เกิน5 เล่มก็เอามาคืน คือให้
อ๋อจำกัดจำกัด
เฉลี่ยให้คนละ5 เล่ม5 เล่ม5 เล่มใช่ไหม
อืม
ทีนี้ก็มี
ค่ะ
อาชีพ ขายลอตเตอรี่ มา20 ปี25 ปีที่ออกข่าวนะ
อืม
พวกนี้แปลกมากเลยไม่มีโควต้า
เออ
ไม่มีโควต้า
แล้วทำไมถึงไม่มีโควตา
ก็เขาไม่ให้ไง
ค่ะ
พอไม่มีโควต้าก็ต้องมาซื้อกับยี่ปัว
ค่ะ แต่ขายมาตั้งจะ30ปีเนี่ยนะ
ทำไมอยู่ได้ก็ใช่ก็ถ้ายี่ปัวขาย 80หรือ 85เกินราคาละ
ค่ะ อาๆเขาไปขาย 120บาท
85แม่ค้าก็ไปขาย100 110 120มันก็กำไรเท่าไหร่ล่ะ
อืม ค่ะค่ะ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ถึงสามารถส่งลูกส่งเต้าได้
อืม
แต่ ของอย่างนี้มันผิดกฎหมายถูกไหมขายเกินราคา
ถูกค่ะ ค่ะ
พอเขาดึงลงมาให้มันอยู่ในกฎหมาย ดึงมาอยู่ในกฎหมาย ก็ทุกคนก็บ่นหมด
ค่ะ
ไม่พอกำไร9 บาทเอง
อืม ค่ะต่อใบ
ถ้าขายขึ้นราคากำไรตั้ง25
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะต้องให้เรากำไรอย่างน้อย15 บาทต่อใบ
เออถึงจะอยู่ได้ถึงจะดำรงชีพอยู่ได้
ก็แปลว่า ก็ต้องลดราคาทุนฉลากลงมาอีก
อืม
พอลดราคาทุนฉลากทีนี้ไม่ได้แล้วฮะ
ใช่ ค่ะ
หลวงก็ไม่มีเงินเข้าหลวงสิ
อืม
แต่ว่าทำไมเขาไม่นึกเหมือนคุณพระชาคิดเมื่อกี้นี้เนาะ
ค่ะทำไมอะคะ
ก็ขึ้นราคาฉลากไปสิ
ขึ้นไปเลยเต็มที่อยากขึ้นเท่าไรก็ขึ้นไปเลย
ก็เอง เขาขายกัน120 บาทได้ใช่ไหม
ค่ะขึ้นไปเลย300
ไปก็ใบละ120 บาทแล้วแหละ
ค่ะแล้วยังไงคะ
ใครเรา120ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพวกที่มารับใช่ไหม
อืม
หลวงก็คิดสัก90
อืมค่ะคิด100ก็ได้มั้งกำไรก็ตั้งใบละ20บาทแล้ว
ไม่แต่เองเขาจะเอา25 บาทไง
<chuckles> ค่ะ
เอาใช่ไหม
อาค่ะ
แล้วถามว่ารัฐกำหนดราคาแพงงี้ได้ไหมได้
ได้
ทำไมได้
ค่ะ
ก็เมื่อวานนี้ยังจะขายบุหรี่ขึ้นราคาอีก
ใช่
เพื่อให้สูบบุหรี่น้อยลงเพราะว่าเป็นพิษ
ใช่ อาใช่อันนี้ถ้ามองในแง่ของการเป็นเรื่องของการพนันมอมเมามันก็ใช่
ขึ้นไปเลย
เป็นเรื่องของความหวังของประชาชนมันก็ใช่
เวลาเพื่อนจะซื้อลอตเตอรี่ทีละ10 ใบ20 ใบจะซื้อเหลือ2
ค่ะ
ใบ3 ใบเหมือนกับสูบบุหรี่ไง โอ้บุหรี่แพง
อ๋อหลักการเดียวกัน
ซื้อน้อยลง
จริงเหรอ
ต้องสูบน้อยลง
มันจริงเหรอ
ฮะ มันไม่จริงได้ยังไงมันจะไปกู้เงินที่ไหนมาซื้อลอตเตอรี่ได้เยอะๆเอาเลยใช่ไหม
ค่ะ อื ม ค่ะ
ท่านก็ไม่คิด
อืม
ท่านเป็นคนน่ารักมากเลย
ค่ะ
ท่านคิดเหมือนเพื่อนผมคิดอ่ะ
คิดว่า
ไอ้วัด ชีวิตคนต้องมีความหวัง หวังอะไรเองหวังอะไรก็เองก็ข้าราชการเกษียณก็อยู่ดีกินดี
ค่ะ อืม
เองเคย จับเงินล้านไหม
ค่ะ
เคย แล้วเป็นของเองนะไม่ค่านับผ่านไปให้เขาอะ
<chuckles>
นะ
ค่ะค่ะ
ค่าเป็นเซลแมน
อา
ค่าไปขายของ
ค่ะค่ะ
เขาจ่ายเงินให้ฉัน
ใช่
ฉันก็นับแล้วก็ไปซื้อ
ไปให้เจ้าของบริษัท
ไปใช้ของบริษัทโอ้ยผ่านเป็นล้าน
ค่ะค่ะไปผ่านแผนกบัญชีของบริษัทอืม
ไอ้เพื่อนผมบอก เฮ้ยโอ้ไม่เคยเลย
ค่ะ
ไม่เคยแล้วทำไม ก็อยากจับเงินล้าน
ค่ะ
แล้วยังไง ก็ต้องฝันต้องหวัง แล้วเองทำไง
อืม ก็ซื้อสลากกินแบ่ง
ซื้อ เลขชุดเลขชุด
อ๋อ
ผมเองเห็นไหม
เลขชุดนี้ยิ่งราคาแพงด้วยไม่ใช่เหรอคะ
ชุดหนึ่ง500 กว่าบาท
มีกี่ใบคะ
500 กว่าบาทก็ใบหนึ่งตีว่า120 บาทอ่ะ
อ๋อ
นะเสร็จแล้วไง มึงพอมันออกปุ๊บซื้อเลยนะ
อืมๆๆ
จะได้ฝันได้15 วัน
ก็มีความหวังอยู่
ตื่นมาไม่มีความหวัง
ค่ะ
ตื่นมาเลยตามฝันเลยถูก
ค่ะ
เองเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
เออ
ที่หนองคายเห็นไหม
ค่ะ
35 ล้านเชียวนะเอง
อืมค่ะ
แล้วไงข้าก็คิด ข้าก็ต้องรีบซื้อเลยแล้วออกไปไง
ค่ะ อ๋อถูกไหมถูกไหม
ไม่ถูก ไม่ถูกแล้วไง
ค่ะ
ซื้อเลย
ค่ะ
ซื้อใหม่ทันที
อ๋อฝันมาอีกรอบ
เองอย่าไปซื้อวันใกล้ออกนะ
อืมๆทำไมคะเดี๋ยวเลขน้อย
ทำให้ฝันน้อยลงตั้งหลายวัน
เออ
โอ้
เออคิดบวกนะ
อันเนี้ย
ค่ะ
มีคนเยอะมากที่คิดอย่างนี้
ค่ะอืม
แล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ย ทหารบางท่านก็บอกก็ให้เขาฝันมั่งสิ
อืมก็ใช
ชีวิตจะไม่ให้เขาฝันเลยเหรอ
่ ค่ะค่ะ
ทีนี้ ผมจะบอกท่านสังสิทธิ์ท่านสังสิทธิ์
ค่ะ
เจ้าพ่อตัวเลขการซื้อหวยขายหวย
<chuckles> ค่ะ
เขาบอกว่า ท่านประยุทธ์เนี่ยท่านน่ารักมากเลยนะ
ค่ะทำไม
ท่านทำให้หวยลงมาเหลือ80 บาทได้
อืม
มันช่วยเศรษฐ GDP 0.25 เลยนะ
เหรอคะ
ผมก็ฟังเอ๊ะแปลว่าอะไรวะ
นั่นน่ะสิมันทำไมอะมันไปช่วยยังไงอะ
มันช่วยยังไง
ค่ะ
ครอบครัวหนึ่ง
ค่ะ
เคยซื้อลอตเตอรี่10 ใบ
ค่ะ
ในราคา
เป็นเงิน 1,200 บาท
ในราคาเขาบอกเอา100
อา
บาทเองนะ
100 บาทก็เป็นเงิน1,000 บาท
1,000 บาท
ค่ะ
ใช่ไหม
<chuckles>
วันนี้ซื้อ10 ใบมัน800 บาท
800 เอง
มันเหลือ200 บาท
อ๋อเก็บได้
ซึ่งเป็นประหนึ่งเงินออมของ ประชาชาติ เฮ้ยผมเฮ้ยมันไป
มุมนี้มันก็ใช่นะอาจารย์หมอแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาจะซื้อเยอะใบขึ้น
มันประหนึ่ง เงินออมของประชาชาติ
อืมขนาดนั้น
โอ้โห แล้วคูณออกมาน่ากลัวมากนะ
ค่ะ
ปีหนึ่งมีมูลค่า 23,000 ล้านบาท
อันนี้มันในกรณีที่ประชาชนซื้อเท่าเดิมเออใช่
ซื้อแค่10 ใบไม่ซื้อเพิ่ม เนี่ย เขาบอกว่าไอ้ที่จ่ายน้อยลงเนี่ย
ค่ะ
เป็นเงิน 23,000 ล้าน
อันนี้มองโลกในแง่ดีพัชชามองโลกในแง่ร้ายอะ
ไม่พอเขาปุ๊บ อ่ะ
ค่ะ
เงินนี้แต่เดิมท่านสังสิทธิ์กำลังจะบอกอะไร
อืม
เงินนี้แต่เดิมอยู่ที่5เสือ
อ๋อ
โอ้โห โอ้โหปีหนึ่งพวกนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นนะ ท่านสังสิทธิ์ก็บอกเพราะฉะนั้น จะไปล้ม5เสือเนี่ย
ค่ะ
ยาก
อื
ยากมาก
มค่ะ
โอ้
แล้วสรุปจะต้องทำยังไงอะคะก็เป็น80
นะ
บาทอย่างเนี้ยดีแล้วแหละ
ไม่ถ้าพูดอย่างนี้ ท่านจะให้มัน80 บาทได้กี่งวด
ใช่ ค่ะอืมๆค่ะ
มันตรงนี้ต่างหาก ท่านจะทำให้เป็น80 บาทได้กี่งวด
ค่ะอืม
ใช่ไหม ก็ มันก็มีนิยายเยอะแยะเลยตอนนี้
ค่ะตัวอย่างเช่น
ตัวอย่างเช่น มีจังหวัดจังหวัดหนึ่งอ้างว่าจังหวัดเขาเนี่ยมีคนอย่างนี้อยู่
ค่ะ
เป็นหมื่นคนเลยนะ
ค่ะ
คอยดูนะเขาจะไม่มาซื้อลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่ไปขาย
จริงเหรอ
คอยดูนะ
<chuckles>
มันจะต้องเหลือเยอะแยะหมด
อืม
นะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ ที่กองฉลาก
เป็นยังไงคะ
แทบจะเกิดจลาจล
แย่งกันเหรอคะ
ก็ใครไม่รู้ มือดีปล่อยข่าว
ค่ะ ว่า
ว่ายี่ปั๊วเขาไม่รับฉลากไปขายแล้วเพราะฉะ
อาสลากจะเหลือเยอะแยะ
นั้นกองฉลากก็จะขายเอง
ค่ะ
ใครไม่มีโควต้าอะไรก็มารับซื้อเลยหรือจะขายให้คนละ5
อ๋อ
เล่ม5 เล่มเตรียมเงินมานะ
เออ
32,000 อะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
โอ้ยคนเต็มยังจะเกิดจลาจล
ค่ะ แล้วเป็นยังไงล่ะ
นะ
แล้วยี่ปั๊วไม่มารับจริงไหม
เขา ก็ขึ้นป้ายว่าที่ท่านได้ข่าวไม่จริง ไม่จริงหรอก
ค่ะ
ไม่มีใครสละสิทธิ์สักคนเลย
อา
โอ้
โอ้โฮแล้วก็หลอกให้คนไป
ทีนี้ ไอ้พวกที่ไปก็ คือมันมีพวกหนึ่งนะคนพิการเนี่ย
ค่ะ อืมๆ
เขาได้สิทธิ์
ค่ะ
แต่ว่าจะให้เขาเดินไปตะเลงขายเนี่ยเขาไม่เคยทำอยู่แล้ว
อาบางท่านก็ทำไม่ได้ด้วย
เขาเอาสิทธิ์นะขายยี่ปั๊วเลย
อ๋อ
ที่ท่านประยุทธ์บอกปัญหาคือว่าพวกที่ได้สิทธิ์ไม่ได้เอาลอตเตอรี่ไปขายจริง
อืมๆ
การกระจายของลอตเตอรี่มันเลยไม่ได้กระจายมันเลยไปกระจุกอยู่ที่ยี่ปัวยี่ปัวเขาเลยสามารถควบคุมราคาได้
อืม ยี่ปั๊ว อา ค่ะ อา
มันก็มาอยู่ที่ยี่ปัวใช่ไหม
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็เหมือนเดิม
ก็เป็นแบบเดิมแหละ
แต่ว่าเนื่องจากยี่ปัวต้องให้ความร่วมมือกับทหารนะผมว่า
ค่ะแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีอะไรต่ออะไรน่ะ
ค่ะ
ก็จะไปซื้อลอตเตอรี่มาขายไง
อืม
ยี่ปัวก็บวก1 บาท
อืม
มันก็เป็น
ต่อใบ
73ไงต่อคู่ต่อคู่
ค่ะ ค่ะต่อคู่
เห็นไหม
อืมอืม
ก็ 1 บาทแปลว่า ยี่ปัวก็1เล่ม
อืม
มี100 ใบ
ก็บวกไป100 บาท
ยี่ปัวก็ได้100 บาท
ค่ะ
5 เล่มก็ได้500 บาท
อาค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนยี่ปัวไม่ได้บวกอะไรอย่างนี้
อืม
ยี่ปัวบวก20 บาทอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อยี่ปัวก็ยี่ปัวก็ดีสิคะบวกน้อยลง
ถ้าบวกน้อยลงยี่ปัวก็กำไรไม่คุ้มที่
ค่ะ
ก็มีค่าใช้จ่ายมีค่าเช่าค่าอะไรต่ออะไรอย่างที่เขาว่าเนี่ยแหละ
อา ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ก่อนไง
อื ม
พอเป็นอย่างนี้ก่อน
ถึงเป็นคำถามว่าแล้วจะขายได้80 บาทได้สักกี่งวด
ทางนี้ก็ไปซื้อ73 บาท 73.50 พอไปขาย80
ค่ะอาๆค่ะ
บาท
อืม
คนไทยเสียอย่าง แน่มาก
ทำยังไงอีก
ทหารไปตรวจนี่ยังปวดหัวเลย
<chuckles> มีกล่องทิป มี tip box
ทิปบ็อก ช่วยเหลือ
ค่ะ
ค่ารถ
เออค่ะ
ว่า
คนไทยมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
จะหยอดก็ได้ไม่หยอดก็ได้แล้วแต่ท่าน
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่ท่านทีนี้คนไทย
ค่ะ
ราคาเนี่ยมันต้องขึ้น100 บาท
อืม
เพราะว่าอะไร80ทอน20
มันต้องมีเงินทอน
มันต้องมีเงินทอน
มันต้องหาเงินทอน
ก็พวกนี้ก็บอก เฮ้ยเพื่อโชคเพื่อลาภไม่เป็นไรไม่ต้องทอน
ทิป
ใส่ลงไปในกระป๋อง100 บาท
ค่ะค่ะก็100 บาทอยู่ดี
จับได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เพราะว่าตามข่าวก็ออกมาแล้วว่าจับไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของการยินยอมไม่ได้มีการบีบบังคับ
ผมถามว่า อ้าวถ้าสมมติว่าไม่ทิปไม่ให้อ่ะ
ก็ไม่ทิปก็ซื้อ80 บาท
ไม่ขาย ต้องทิป
เอาอย่างนั้นก็ต้องผิดสิอาจารย์หมอแต่ว่าตามที่ทหารไปตรวจเนี่ยคือไม่ได้มีการบีบบังคับแต่อย่างใดทหารก็ออกมาบอกอยู่แล้วว่า ทางบอร์ดนะคะบอร์ดคณะกรรมการที่ลงไปตรวจเนี่ยก็ซื้อ80 บาท แล้วก็บอกว่าไอ้กล่องทิปมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลอยู่แล้วแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้คือผู้ขายเนี่ยก็ไม่ได้บีบบังคับ
อันเนี้ยคำว่าทิปเนี่ยมันยังไม่น่ากลัวนะ
ทำไมคะ
บริจาคช่วยเหลือคนพิการตาบอดอันเนี้ยน่ากลัว
อืม น่ากลัวยังไง
เพราะเขาตาบอดจริง
ค่ะอา
เขาขาย80 บาทจริง
ค่ะ
เฮ้ยไม่ช่วยคนตาบอดมั้งเหรอ
อืม
ทำไมจะเป็นคนใจไม้ไส้และกรรมอย่างนี้
อืมก็สรุปมันก็ไม่ได้จะส่งผลกับสังคมไทย สักเท่าไร
มันก็จะเป็นนิยายเรื่องการซื้อขายฉลากไปอีกพักหนึ่งแหละ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วนะ พูดให้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ค่ะ
ไม่มีประเทศไหนในโลกนี้หรอก
ที่
ที่ฉลากมันขึ้น เกี่ยวเนื่องกับการฝัน
ค่ะ
เกี่ยวเนื่องกับรถของผู้ใหญ่
<chuckles>
ทะเบียนรถของผู้ใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้
อายุของผู้เสียชีวิตที่มีชื่อเสียง
หลวงพ่อคูณผมอะ
ค่ะ
เลขของท่านไม่ถูกสักเลขเลยนะ
อายุท่านใช่ไหมคะ
รถ
ทะเบียนรถอายุทั้งหมดเลยค่ะ
เรื่องรถเรื่องอะไรไม่ถูกหมดเลยนะเพอเอิญท่านมีอายุเสียท่าน
ค่ะ
ละสังขาร 92
อา ใช่คนซื้อ92กันเพียบ
ไอ้เพื่อนผมมันถูกตั้งหลายพันเนี่ย
ทำไมอะคะเขาออก81นะใช่ไหม
มัน ไม่เขาบอกว่า
เขาออกอะไรคะ
92 เนี่ยท่านชื่อคูณ
อาๆค่ะๆจับคูณกัน
มึงโง่จริงมึงก็ต้องเอาอายุ
เอา9 คูณกับ2
ท่านไปคูณ9คูณ12
ค่ะ9 2 18
9 2 18ก็ซื้อคนตายนี่ต้องกลับ
อ๋อเป็น 81
18 เป็น81อิตานี่มันซื้อตั้ง 2,000 ถ้ามันไม่ถูกผมยังบอกมึงเพ้อเจ้อแต่มันถูก
อ๋อ สุดยอด ใช่ โอ้เก่งเนาะ
บอก เฮ้ย นี่เองเล่นหวยถึงสายเลือดเลยวะ
คือมีการคิดวิเคราะห์ด้วยนะอาจารย์หมอว่าไม่ได้นะอย่างนี้นี่ไม่ได้ติดการพนันนะแต่ว่าเป็นการคิดวิเคราะห์ช่วงของการอายุที่เกษียณอายุเนี่ยทำให้สมองได้ใช้นะได้คิดวิเคราะห์
ไม่ แต่ผมชี้หน้าด่ามัน
ทำไมคะ
แล้วนี่มึงเล่นใต้ดินด้วยนะ
ค่ะเออใช่
เนี่ยใต้ดินนะ
ใช่ ใช่2,000 บาทใช่ไหม
เอ็ง ไม่ได้เล่นฉลากเลยนะไม่ได้เล่นฉลากออม
อืม
ฉลากกินแบ่งนะ
กินแบ่งค่ะไม่ได้เล่นของรัฐเลยนะ
นี่มึงผิดกฎหมายตลอดเลยนะแน่เอาโพลมาดู
ค่ะ
โอ้มันล่วงมาเยอะเลยนะ
ค่ะ ซื้อเยอะเลยสิ
บอก มันเป็นชีวิตของกูเขาว่าโอ้เราต้องยกมือไหว้มันครับครับ
อื มเออๆ
ขอโทษครับ
<chuckles>
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วยังอีก
ค่ะ
คราวนี้ไม่ต้องตีไม่ต้องอะไรเลย
ยังไงคะ
ท่านประยุทธ์ผมเปลี่ยนรถ
ค่ะท่านเปลี่ยนรถ เป็นทะเบียนอะไรคะ
8881เลยแหละ
อืม ชัดๆค่ะ
ชัดๆ
ก็ออก
นะ ก็ออกเป๊ะเลย
ค่ะ
แล้วไอ้นี่มันใต้ดิน
ค่ะถูกไหม
ถ
ก็ถูกอีกู
ก
อืม
ไม่เราฉลากกินแบ่งอ่ะ
อืมถูกไหม
ถูก
โอ้โฮ2สายเลยอะ
65
อ๋อ65
ก็ท่านประยุทธ์บอก
ค่ะ
ยายแมนยายเมียนยายเมียน
ค่ะ ค่ะบอกว่า
ตายแล้ว
ค่ะอายุ
ไม่ใช่อายุ
อะไรอะ
โฉนด
ค่ะ
65 ล้าน
อ๋อก็ออกอีก
ดูทีวีนายกพูดถึงยายคนนี้
ค่ะ
ยังเอา65ไปแทงฉลากเลย
เก่ง
มันก็เป็นเรื่องให้รู้ว่าเฮ้ยประเทศเรานี่นะ
วิถีชีวิตของคนไทย
ถ้าวันไหนรัฐบาลกล้าหาญนะที่ท่านประยุทธ์บอกถ้า80ไม่ได้เลิกเลยท่านลองเลิกขายดูสิ
อืม อา โอ้โฮ